Oh Ahí, que โอ้ยกาบมอมมันทาาทานเออกาบสมมาคาละวะทานสัท่าเจ้าหอผู้เป็นกบผู้เป็นเห,นาหาานน่าสัทธาเฮาผู้หญิงเออเงาย้อนคิดหอดคิดถึงเมเเ่าคำนั่งจากไปเป็นห่วงแง่อย,ยู่ว่าแล้วมันเป็นเ,นเจ้าเจ้าอยู่ในเมนอนอ กันกระไดเจ็ดสิบเจ็ดปีแม่เออเอเอหีคุณงามความดีลูกอ้ว,วนั่ำโตเจ้า เจเสนอจังใส่แล้วพันจังมากเกี่ยวใส่แก้วใส่หีบุญเหงเป็นกุศล,ลน้องบุญกุศลอละไรกบ้าบุญกระร่นเป็นกุศลนำมมาเขาที่ใจเจ้าคือบานเมื่อเนี้นอลูกท่านไปหาเม่คำนั้นเอ้ยสีหาเทพเจ้านั่นนาไว้ยไปขึ้นสู่สวรรค์ ไปแล้วให้มีแววหล่นเอนโอ้ยท่านไปห้มือพันสิไปบอกให้ท่านเขาสวัสดีัม่อท่านหนอจังสั้นเลยเนอพันจังท่านไปหาหันย้อนคิดเนความสำคัญของเจ้าอีเมเมนะ เข้าววมนั้นทานสมไสบ้านีพร้อมพังนั่งทำเฮาอ่านซื่อเป็นสาทาจังสิสน,น่อหวงยินยาเพิ่นดวนมาทางผีพุทธสอนเลยทานพุทธสอนเลยเจ้า เดาอีวอีพร้อมกันมีความสามาัคคีย้อนคุณางามคุณดีของพ่อของแม่คิดเห็นเฒ่าเห็นแก่ผู้ค้ำบ้านคุณเมือ่อนอนนั่งน,น,น,นอนให้หุ่นเฮืองไปหนาเมื่อนี้ลูกหลานขอสมามีผ้า,าขาวผ้าป่าฮะนันคำในสิ่งตอนอาวอนเนี่ยโอ้ยแม่เอ้ยบาดนี้เด้อขน้อยเสื่อมใส่เดื้อ บ่สุขคนนี้แด้เจ้าบุญคุณเงาจะอีีแม่ออกมานี่ยมสีหาเทพศรัทธาไงผู้ใจดีผู้คนนี่สินทำนั่งใกล้กับหมอลำคู่คนนอเจ้าจังแม่งอ้อแต่าย้หลานมีบุญพลาหาขั้นตนเจ้าโอสถีใหายสาธุเด้อขอ้มีสวขใส อยู่ยื้ยิงลุ่นผลนายกายามีวัดสุขนมาดีก็คือดังเดียวกันเดิมแล้วขอมีบุญสมพันธ์ครูสุขอนน้่เจะอ่อนนั่งคำเผาผู้ันเอาขันให้ขอขอบใจนั้นยังไงโอ้ยนะเออ เจ้าดังนานเดอ่อเอเอนอนจังสั่นขออนุญาตอ่านก่อนเด้ออ่านบ่ทพลศรีให้นางนิ่มเสียอ่านไปก่อนเด้อกันหน่อยเด้อทานบังบุรีบันนี้พอ้อแม่งแก้วสีหาเทศเป็นน้องน,นุนน่งนำกันบ่ผู้คนมีสำคัญรวมกันในวันนี้จังแม่งนีสีหน้าสีตาจะนยอดนิง สิงสีหาเทพบอกให้น้ำสกุลค,คือกับเทพประแทนไทยเทวาสันอยู่สบันใ <c oughs> จงส้นเดินบบดน,นั่งเสียามาทานเด้อทานสมไสนั่งคำเฮาบานีไสาย,ยาสิีน้ำสกุลมีบุญเหลือหลายว่ามีศีลมีไสขูไปน่อเจ้าอ่อนมือนี่ออเด้อทานโตเด บุญเหล่านี้สีหาเทพค่อนดีดีผู้ใดแทะนั่งบุญเหลาอยู่สี่น้องโอ้ยคนเมื่อนอนแหลบหรือนั่งอยู่นี่โอ้ยบุญเหลาแก้วจันมรนดีนองนั่งน้องหุ่นกระดีสีใสองตองน่ะโอ้ยจังมันสงามปองสื่อว่านั่งบุญเหลาสีหาเทพเทปินท่าเทพนาไทยพนเดิอนพนกะแตงมใไ้ใสใจเจ้าคือบาง อยานนสอนใสสีหาเทศอยู่ใสล่ะสอนใสโอ้นงบ่ไกบ่ไกโอ้ยงามดดังทะอินเป็นบิดยู่ฟ้าบอกว่าแท้มาพุ่นเด้อแม่ออกแก้วจนาไผโอแก้วจนานูไปไปแม่า